ครับ สวัสดีครับทุกท่าน เฮียหยวนคนเดิมกลับมาอีกแล้วนะครับ เมื่อวานแอตแลนตาชนะ สองหนึ่ง สกอร์สูง สามจุดสองห้า เสียครึ่งนะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ นานๆเฮียหยวนจะพลาดทีในช่อง YouTube เฮียหยวนพารวย ผมให้เต็มที่แล้วนะครับ ถ้าพลาดก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ บอลน่าจะชนะเยอะ แต่กลับชนะเฉือนๆ แต่พวกเขาก็รั้งเป็นอันดับสามในตารางกัลโช่เซเรียเอสำหรับแอตแลนตา ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเฮียหยวนอย่างเป็นทางการ แอดลีกาเก้าหนึ่งหนึ่ง เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ อย่าลืมนะครับ สนใจสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิป ผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้าไป ก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี แล้วนะครับ สนใจสมัครสมาชิก อย่าลืมนะครับ กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิป ผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาให้แล้ว คลิกกดสมัครเข้าไป ก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี แถมช่วงนี้เฮียหยวนแจกโปรโมชั่น กดลิงก์รับทรัพย์ แชร์ลิงก์เพื่อนเล่นเรารวย รายได้เสริมที่มากกว่ารายได้หลัก โอกาสของคุณมาถึงแล้ว ด้วยระบบใหม่ล่าสุดเพียงคุณแชร์ลิงก์ของเฮียหยวน คุณก็จะได้ยอด turn หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อนเล่นนะครับ ครับ วันนี้เฮียหยวนยังสนใจไปทางบอลกัลโช่เซเรียเอ เป็นการเจอกันของกายารี่ทีมอันดับที่ สิบสาม เจอยูเวนตุสทีมที่ได้แชมป์กัลโช่เซเรียเอไปแล้วนะครับ ที่สนามซันเดย่าบารีนาบ้านของกายารี่เตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตรงตามเวลาบ้านเรา หน้าเสือเป็นทางยูเวนตุสต่อที่ราคาหนึ่งลูก มาดูระบบการเล่นและการจัดตัวผู้เล่นของยูเวนตุสและกายารี่กันนะครับ ว่าทั้งสองทีมจัดชุดผู้เล่นชุดไหนลงเจอกัน วันนี้กายารี่เจ้าบ้านมาในระบบ สี่สามหนึ่งสอง กายารี่ถือว่าเป็นทีมกลางตารางไม่มีลุ้นศึกยูฟ่ายูโรปาลีกแล้วนะครับ เล่นให้จบฤดูกาลเท่านั้น ส่วนยูเวนตุสพวกเขายังมีศึกใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอพวกเขาอยู่ ทำให้วันนี้เฮียหยวนมาดูตารางคะแนนและสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมและฟอร์มการเล่นสามนัดหลังสุดในกัลโช่เซเรียเอนะครับ กายารี่ สิบแปด นัดหลังสุดในฐานะทีมเจ้าบ้าน ชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ แปด ยิงได้ สามสิบ เสีย ยี่สิบแปด ยิงประตูได้เยอะและก็เสียประตูเยอะเช่นกันสำหรับกายารี่ที่เล่นในบ้าน ส่วนยูเวนตุส สิบแปด นัดหลังสุดในฐานะทีมเยือนชนะ สิบ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ ห้า ปีนี้ยูเวนตุสออกเยือนมีให้แพ้มีแพ้ให้เห็นเยอะนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ ยิงได้ สามสิบ แล้วก็เสีย ยี่สิบสี่ ยิงได้เยอะแล้วก็เสียประตูเยอะเช่นกัน มาดูฟอร์มการเล่น สาม นัดหลังสุดที่เจอกันในฤดูกาลก่อน ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพัน ยี่สิบ ยูเวนตุสชนะ สามหนึ่ง ชนะ สองศูนย์ แล้วก็ชนะ สี่ศูนย์ เห็นได้ชัดนะครับว่ายูเวนตุสข่มไกยารี่อย่างเห็นได้ชัดในฤดูกาลก่อน ชนะ สาม นัดหลังสุด แถมยิงประตูมากกว่า สอง ประตูแทบทุกนัด และเฮียหยวนให้สังเกตมีการยิงประตูมากกว่า สองจุดเจ็ดห้า ประตู ถึง สอง นัดจาก สาม นัดหลังสุด ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนดังต่อไปนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนไปทางบอลกันโชซีเรียเอเป็นการเจอกันของไกยารี่เจอยูเวนตุสเตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตรงตามเวลาบ้านเรา ฟอร์มการเล่นของไกยารี่ในบ้านยังดูไม่โดดเด่นเท่ากับฟอร์มการเล่นทีมเยือนของยูเวนตุสนะครับแม้ยูเวนตุสพวกเขาจะได้แชมป์ไปแล้ว แม้การส่งตัวสำรองก็ยังดูดีกว่าตัวหลักของไกยารี่ในฤดูกาลนี้ ทำให้เฮียหยวนมองว่าวันนี้ยูเวนตุสจะไล่บทขยี้ไกยารี่ ส่วนไกยารี่การเล่นในบ้านแม้จะยิงประตูได้เยอะแต่พวกเขาก็เสียประตูเยอะเช่นกันทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนให้กดสกอร์สูงที่ราคา สองจุดเจ็ดห้า หรือราคา สอง ลูกครึ่งควบ สาม เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ มาสรุปช้าๆ ชัดๆ กันอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางในการลงทุนสำหรับวันนี้สำหรับแนวทางในการลงทุนสำหรับวันนี้ เฮียหยวนสนใจไปทางบอลกันโชซีเรียเอ ไกยารี่เจอยูเวนตุสเตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตรงตามเวลาบ้านเรา จากแนวทางที่เฮียหยวนได้วิเคราะห์และสรุปไว้ข้างต้น เห็นได้ชัดเลยนะครับว่ายูเวนตุสมีผลงานที่ดีและเหนือกว่าไกยารี่อย่างเห็นได้ชัด แถมพวกเขาเล่นเกมนอกบ้านยิงประตูได้เยอะ แต่ไกยารี่การเล่นในบ้านก็ยิงประตูได้เยอะและเสียประตูเยอะเช่นกันทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนให้กดสกอร์สูงที่ราคา สองจุดเจ็ดห้า หรือราคา สอง ลูกครึ่งควบ สาม เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ ชอบไหมครับ ถ้าชอบให้กดตาม ถ้าไม่ชอบสวนได้สวนเลยนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงต้องเข้าใจหลักในการลงทุนด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม บริเวณด้านล่างเพื่อเวลาเฮียหยวนอัพคลิปสมาชิกจะได้นำแนวทางไปวิเคราะห์ต่อแบบตรงไปตรงมา เฮียหยวนแจกทีเด็ด วี ไอ พี ครับ อย่าลืมนะครับ คิดถึงการลงทุน คิดถึงเฮียหยวนนะครับ ทางเรามีเว็บที่ตอบโจทย์ทางด้านเกมกีฬาคาสิโนที่ครอบคลุมความต้องการของสมาชิกครบทุกด้าน สนใจในการลงทุนกับเฮียหยวนในรูปแบบการลงทุนแบบใหม่ ที่สนุกเล่นง่ายและได้รับเงินจริงๆ สนใจสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้าไป ก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี ช่วงนี้เฮียหยวนทำโปรโมชั่นไว้ให้แทนคำขอบคุณจากใจในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี กดเข้าไปรับโปรโมชั่นต่างๆได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ